เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา ได้ยินคำขวัญนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าเป็นคำขวัญของจังหวัดอะไร หลายคนที่อยู่ในพื้นที่บอกได้เลยนะคะ ทราบแน่นอนนี่คือคำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เมืองปราสาทหินนะคะ ใครที่มาที่เมืองบุรีรัมย์นั้นจะต้องไม่พลาดค่ะในการที่จะเข้าไปเยี่ยมชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินพนมรุ้งที่ขึ้นชื่อ รวมไปถึงปราสาทเมืองต่ำวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ ทีมงานอสมทจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ พาทุกท่านค่ะ มาเยี่ยมชมปราสาทเมืองต่ำนะคะ โบราณสถานที่หลายต่อหลายท่านมาที่บุรีรัมย์ต้องไม่พลาดที่จะเดินทางมาที่นี่ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ถนนหนทางไปมาสะดวกแล้วที่สำคัญก็คือไม่ต้องเดินขึ้นเขาด้วยค่ะ ปราสาทเมืองต่ำนั้นนะคะ ตั้งอยู่บริเวณบ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ห่างจากปราสาทพนมรุ้งมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 8 กิโลเมตรนะคะ ตำแหน่งที่ตั้งของปราสาทเมืองต่ำอยู่บนเส้นทางอารยธรรมจากเมืองพระนครในประเทศกัมพูชา ขึ้นสู่ทางเหนือ ผ่านเทือกเขาพนมดงรัก ผ่านกลุ่มปราสาทตาเมืองในจังหวัดสุรินทร์ ผ่านปราสาทเมืองต่ำสู่ปราสาทพนมรุ้ง ไปยังปราสาทพิมาย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ปราสาทเมืองต่ำนั้นนะคะ เป็นศาสนสถานที่สร้างตามคติความเชื่อทางศาสนาฮินดูค่ะ เป็นศิลปะขอมแบบคลังในราวปีพุทธศักราช 1508 ถึง 1555 และยังมีลักษณะของศิลปะขอมแบบปาปวน อยู่ในราวปีพุทธศักราช 1550 ถึง 1625 หรือราวๆ 1,000 ปีมาแล้วนะคะ สำหรับผู้สร้างปราสาทแห่งนี้ยังเป็นปริศนาค่ะ จนถึงณปัจจุบันก็ยังไม่สามารถระบุได้นะคะ ว่าใครเป็นผู้สร้างเทวสถานแห่งนี้ค่ะ ในราวพุทธศตวรรษที่ 18 ภายหลังจากอาณาจักรกัมพูชาเสื่อมลงนะคะ ก็เป็นเหตุให้ศาสนสถานอิทธิพลวัฒนธรรมของขอมเสื่อมโทรม ถูกทอดทิ้งให้รกร้าง ปราสาทเมืองต่ำเองก็ถูกทิ้งร้างไปเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ จนเมื่อราวปีพุทธศักราช 2490 นะคะ จึงเริ่มมีชาวบ้านอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ กว่าจะเป็นโบราณสถานปราสาทเมืองต่ำมีที่มาอย่างไรไปติดตามนะคะ ในปีพุทธศักราช 2472 เริ่มมีการสำรวจโดยเจ้านายชั้นสูงของไทย คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสด็จทอดพระเนตรปราสาทเมืองต่ำในคราวเสด็จตรวจโบราณสถานในมณฑลราชสีมา ปีพุทธศักราช 2478 กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานปราสาทเมืองต่ำและประกาศกำหนดขอบเขตโบราณสถานเมื่อปีพุทธศักราช 2541 ปีพุทธศักราช 2530 ถึง 2539 กรมศิลปากรดำเนินการขุดแต่งและบูรณะปราสาทเมืองต่ำพร้อมทั้งปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์และก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกจนเสร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช 2539 และได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จมาเป็นองค์ประธานเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2540 ค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะเดินทางมาเยี่ยมชมปราสาทเมืองต่ำนะคะสามารถเดินทางมาเยี่ยมชมได้ทุกวันค่ะปราสาทเมืองต่ำนั้นเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่าเข้าชมนะคะชาวไทย 20 บาทชาวต่างชาติ 100 บาทและยังสามารถซื้อบัตรรวมการเข้าชมปราสาทหินพนมรุ้งและปราสาทเมืองต่ำได้ในราคาพิเศษนะคะชาวไทย 30 บาทชาวต่างชาติ 150 บาทค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจนะคะสอบถามรายละเอียดข้อมูลได้ค่ะที่สำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งค่ะ เราไปชมความงามรอบๆปราสาทกันค่ะ